สวัสดีครับ ผมขอจับคุณได้หรือเปล่า
เอาเว้ยแต่มันเริ่มก่อนแล้ว เฮ้ยแต่คนนี้ดูอืดๆงั้นเอาอุกกาบาตไปกินก่อน ว้าวตุ่ม นี่ โอ้โหปิวโคตรไกล เอาดิไปกินอ้าว <laughs> จมน้ำตาย เอาเว้ยไม่จบด้วย คุณเนี่ยอืดอาดขนาดนี้เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวรอผมเก็บเกรดแป๊บหนึ่ง ฮึบ อ้าว เอานี่ไปเกณฑ์เหมือนจะมีใครมาเพิ่มไม่รู้เนี่ย เฮ้ย อ้าวเปิดเผาได้เฉย ฮึบ คุณมาแน่ อ้าว เริ่มมาก็ได้ใส่เลยครับตอนนี้ ฮึบสายตา ผมก็แค่อยาก skill V นะใส่คนที่กระตุก ผมแค่จะลองใส่อันนี้อยู่ <laughs> เดี๋ยว มา ปึ๊บอ้าวเปิด PVP ยัง ตุ้ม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  ตุ้มตำอย่า ไม่รู้หรอว่าอย่าเปิด PVP กับคนที่เปิดเผา FC
ขอบใจนะ
พี่ขอผลหน่อย เอาไว้ FC FC มันเหลี่ยม สุ่ม
FC ไหมล่ะ
KFC
อร่อยนะครับ
เฮ้ยมันเปิดแล้วแต่เรา3-3แล้วเราอยากคุย
เราสู้กันพอแค่นี้แหละครับ
ขอทำ V4
ทำที่โลก3เลยครับ
พี่ขอผลหน่อยสุ่มให้รอบเดียว
คุณก็มีผลแล้วนี่ครับ
เนี่ยผลแสงเนี่ย พวกมีผลแสงจะชอบมาขอผล ผมตอนนี้ผมใช้ผ่อนดาวอยู่ ผมต้องการผลแมกมา สุ่มให้หน่อยได้ไหมครับ
คุณคิดว่าสุ่มแล้วจะได้ผลแมกมาอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่รู้ครับสุ่มไปก่อน
การสุ่มมันก็ต้องใช้เงิน
ได้ไหมครับพี่
เงินทองมันหายากรู้ไหมครับ
ใช้300,000
ผมต้องใช้300,000ในการสุ่ม
ขอโทษทีนะครับพอดีผมไม่มีเงิน
ไม่มีเงินก็ไปฟาร์มสิครับ
ขอบคุณครับคำแนะนำ นี่เป็นไง โดนฟูจิโทระสั่งสอน ตัวจริงหรือเปล่าครับ ผมสงสัย
ตัวจริงของคุณหมายถึงอะไรครับ
สงสัยเพราะอะไร เหมือนผมจะโดน สองคู่หู สองคู่หูมฤตยูอย่างนั้นเหรอ อ้าว สองคู่หูมาเด้ ฮุบเอานี่ไปกิน ฮุบ ตาย ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย ทำไมเหมือนโดนรัวๆเขาก็เปิดแล้วครับตอนนี้ ตาย
เราพอกันแค่นี้เถอะครับ
kaitoon 5ตัวจริงไหม
กระผมพลเอกฟูจิโทระ
เอาดี
พวกคุณถูกจับแล้ว
เบียวจัด เราโดนคนไทยเมื่อกี้บิดไปแล้วมันจะเอาผลปีศาจให้เราแต่มันหนีไป
โลกของโจรสลัดน่ะไว้ใจใครไม่ได้หรอกนะครับ
นั่นสิครับคุณทหารเรือสุดหล่อ
ผมรู้ตัวดีว่าผมหล่อ ขอบคุณครับ
พี่
มีธุระอะไรงั้นเหรอครับ
พี่
มีเรื่องจะคุยกับกระผมงั้นเหรอครับ
สุ่มผลให้หน่อย เวล500โอ้โหแต่ว่าใช้ผลไม่ดี
คุณก็เวลเยอะแล้วนี่ครับทำไมถึงยังมาขอผลอีก
ฮ่าฮ่าฮ่า
และผมก็เป็นทหารเรือทำไมต้องสุ่มผลให้โจรสลัดด้วยครับ
ขอผลต่อย เวลมากและแอค
ตืดตืดตืด
ทำตัวขัดป่วนคนเวลน้อยฟาร์ม
ไม่มีอย่าพูดดีกว่านะ
ขาดความอบอุ่นจัด ใครบอกไม่มีฮ่า
ใช่ขาดมาก
รู้ดีจังฮะ
แล้ว ประทานโทษนะครับ
รหัสไก่ตันไก่กาสภา50 บาททำแอค
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหรอครับ
เบสเคคนฟาร์มดีๆมาฆ่ามาป่วนเขาเฉย ผมตีบอสกับน้องชายเขามาฆ่ามาป่วนครับ แล้วพวกผมไม่ได้อะไรเลย
ถ้าให้พูดตามจริงโลกของโจรสลัดก็แบบนี้แหละครับ
ครับพี่ผมไปฟาร์มก่อนชุดสวยดีนะ
ไร้ซึ่งความยุติธรรม
Yes
ขอให้คุณโชคดีนะครับ อ๋อครับ
ได้ผลครับ ผมอยากได้ผลโหดๆครับผมขอครับ มีผลแสงแต่ทิ้งไม่ได้ เขาก็มีแมกมาแล้วนะถือว่าใช้ได้อยู่ แมกมาก็แรง
โมจิกไหม
โอเคครับ
เอาไปกิน
คุณครับผมไม่ค่อยได้ผลเลยครับ ไม่เคยได้ผลโหดๆเลยครับ ขอครับผมขอผลนะครับ
ไม่มีเงินคนรับ
ขอผลที่เก็บไว้ในกระเป๋าได้ไหมครับ
มีผลบาเลียนใหม่ มันทิ้งไม่ได้ มีแต่โมจิกเอาไปกิน
ขอผล
ผมมีแค่อุกกาบาตจะเอาไหมครับ
เอา เอาออกไปเลย ตูม มีคนเปิด PVP
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ขอผลได้ไหม
ทำไมถึงมาขอผลกับทหารเรือล่ะครับ
ให้ skill ผมเลเวล20ครับ ไม่เชื่อครับ
ให้พูดใหม่อีกที
เรื่องจริง เลเวล20ขอผลได้ไหม
ถ้าคุณเวล31ผมจะให้ครับ
เลเวล31ครับผมไม่ได้หรอก พี่ผมขอโทษผมพูดผิด
หมดธุระแล้วกระผมขอตัว
เลเวล31ไม่บอกแต่แรก ตอนแรกบอก20สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้อากาศดีนะครับ
ขอผล และดูผลแสงอีกแล้ว
คุณก็มีผลแล้วนี่ครับ
อุบลให้หน่อยดิ
อุบลราชธานี
อยู่ผมทำไม
รอกับผมแป๊บ
ผมต้องทำการเก็บเกรดก่อน เอาเราเข้ามาทำไมเนี่ย เมื่อกี้ผลแสงเขาเข้ามา เฮ้ย ไปละ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
คุณอยากได้ผลหรือเปล่าครับ
ถ้าเต็มใจให้เราก็รับค่ะ
ถ้าคุณรู้ว่าผมกำลังมองอะไรจะสุ่มผลให้ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องครับ ผมตาบอด เดี๋ยวผมจะสุ่มให้คุณครับ
เป็นฟูจิโทราเราจะได้ผลที่ ฮึบผลที่โอเคอยู่ มันคือผลอะไรเหรอคะ
ผลน้ำแข็งครับ
ขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับฟูจิโทล่าด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย